ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้เนี่ยอยู่กับรถ อี พี ที่สอง ควรจะเป็นที่สองถูกต้อง เพราะอันที่แล้วมันเป็นแสนถึงสองแสนต้นๆ อันนี้เนี่ยก็รวมรถแสนกว่าบาทเหมือนเดิม แต่มันพิเศษตรงไหนรู้ป่ะ พิเศษตรงคันนี้ คันนี้จากที่เราตั้งราคาแสนแปดเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ พี่พันให้แสนห้าเจ็ดพอ นะสำหรับคันนี้แสนห้าเจ็ดโคตรบ้าตรงไหนรู้ป่ะ ผ่อนแค่ สามพันสี่ หกสิบ งวด สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท หกสิบ งวด นะครับ ก็เป็น TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ Q นะฮะ หรือเรียกกันว่าผู้นำ จะให้ผมบรรยายก็ ข้างหน้าเนี่ยคุณไม่ต้องยุ่งอะไรอีกแล้ว โดยเฉพาะไฟหน้าใส่กิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในใส่จนที่ว่าคุณไม่ต้องไปขัดอีกแล้ว ถ้าคุณขัดอีกทีผมจะตีมือคุณให้หัก จนคุณเข้าโรงพยาบาล เพราะมันใสมาก นะฮะ แล้วก็ กระจังหน้าเนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไฟอีกด้านนึงก็ใสกิ้งเหมือนกันนะครับ จะมีแค่ไฟสปอตไลท์นะครับที่ต้องขัดเพิ่มให้นิดหน่อย แล้วก็ซี่ๆตรงนี้ไม่มีแตกหัก ซึ่งคันนี้ผมมีคลิปหลักให้คุณดูแล้วด้วย นะฮะ เราลดราคาไปเท่าไหร่นะ สามหมื่น คันนี้เอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น นะครับ แล้วก็ body เนี่ยสวยนะ detail อะไรอยู่ครบเป๊ะ นะครับ ประตูนี้กรึบมากนะครับ ช่วงล่าง ผมวันนี้ถามน้องนุชเลย วันนี้ผมเป็นคนขับมาเองกับพี่ๆกับป๋ากับพี่หนุ่ย ผมขับมาเองเลยนะ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็ไฟท้ายอะไรเนี่ยโซนด้านหลังเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว มีกล้องหลังให้ด้วยแค่คุณไปเซตเอานะ คุณไปซื้อจอใหม่ของคุณใส่กล้องอยู่ตรงนี้ให้แล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักแดงก่ำเลย นะ สองจุดสี่ Q VVTi อยู่ครบ Camry อยู่ครบ วี เอส ซี อยู่ครบ นะฮะ ไม่ต้องถามว่าควรเป็นรถคันที่เท่าไหร่แล้ว คันที่สองก็สบาย เพราะผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น นะฮะ เบาะนี่ไม่มีขาดเลย ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยยังอยู่นี่อยู่เลยนะ นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้กันนะครับ พวงมาลัยอะไรอยู่ครบหมด สภาพดีนะ สำหรับคันนี้ แล้วก็ฝนจะเริ่มเริ่มตกอีกแล้ว ผมก็จะถ่ายให้ได้มากที่สุดแล้วกัน นะ ก็คือใคร ที่กำลังหารถไว้ฝึกขับเนี่ย แต่คุณมีงบจำกัดเนี่ย คุณมาเอาเลยคันนี้แสนห้าเจ็ดเท่านั้น ใครบอกว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ได้ ผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ก็ประมาณนี้ ใครอยากจะไปตกแต่งอะไรเพิ่มก็ทำ แต่สิ่งที่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ช่วงล่างเกียร์เครื่องเนี่ยผมเก็บมาให้หมดแล้วนะ ใครบอกว่าอยากได้ล้อแต่งคุณไปเปลี่ยนเอาเอง คันนี้เครดิตกลางๆถึงเครดิตดีได้หมดนะครับ มีประวัติไม่มีประวัติออกได้หมด ก็ฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะพูดฟอร์ดนิดเดียว Ford เนี่ยมีคนจองแล้วแต่อยากให้ดู ว่ารถสวย นะครับขายอยู่แค่แสนแปดเจ็ดเท่านั้น ใครที่เน้นขายของเนี่ย แล้วบอกว่าอยากได้รถอีกครั้งเพิ่มเนี่ยนี่คือตัวอย่างของรถที่ผมจะแนะนำว่าควร ควรมีไว้ หรือว่าควรซื้อไม่ใช่ซื้อรถสามแสนกว่าบาท เพิ่มถ้าอยากมีรถสองคันนี่คือรถคันที่สองจะเอาไปทำอาชีพเสริมต้องเป็นรถแบบนี้ราคาแบบนี้นะฮะเพราะอะไรคุณดูภายใน ดูภายในดิ ไม่มีไม่มีขาดเลยแล้วแคปเปิดได้อีกแล้วหนังนี่ไม่ใช่เล่นๆนะ ข้างหลังนี่สภาพดีนะ สภาพดี นะครับ แล้วผ่อนเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย เท่านั้น สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เท่านั้นสำหรับคันนี้มีคนจองแล้วก็ต่อคิวอยู่แม็กไลเนอร์สภาพดีกิฟเลย นะฮะ body สวยหมดสวย นะ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าสนใจเหรอ เรามีอีกคันแต่เป็นตัวสูงสีดำ เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน นะก็ประมาณนี้ ก็ไฟหน้าอะไรเนี่ยใสกิ้งเลยรถช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดี นะ body สวยทั้งสองคันเลยโดยเฉพาะ Camry ใครที่หารถเก๋งนิ่มๆ เน้นใช้งานนะ แล้วก็มีความหรูหราบ้างต้องคันนี้ นะครับที่จริงลูกค้ามาจัดหลายราย แต่ว่าไม่ผ่าน อ่ะไม่ผ่าน เราก็เลยแบบว่าช่างแม่ง เอาราคานี้แล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะมี อาจจะมีแบบว่า ความต้องการรถแต่ โทษนะ Camry เนี่ยเงินเดือนหมื่นถึงหมื่นหนึ่งพันออกได้แล้ว นะครับแล้วผมก็จะเขียนผมจะเขียนประกาศไว้ในหัวข้อเลยว่าเงินเดือนหมื่นหมื่นหมื่นบาทถึงหมื่นหนึ่งพันเนี่ยสามารถออกได้ นะครับก็ เป็นรถที่อยากให้ทุกคนเนี่ย เลือกใช้เพราะราคาถูกไม่ต้องถามถึงกำไรบ้าบออะไรทั้งสิ้น นะคันนี้ถือว่า เป็นคำขอบคุณแล้วกันไม่ได้ขอบคุณพวกคุณมานานแล้วนะครับสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เค อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพรรณรัตน์นะครับ โอเคแล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที ต้องขอบคุณสำหรับต้นเดือนเลยต้นเดือนลูกค้าคึกคัก นะรถก็ออกไปหลายคันก็เป็นเพราะพวกคุณช่วยผมแชร์ช่วยผมกดไลค์ช่วยผมคอมเมนต์ยิ่งคุณคอมเมนต์เนี่ยจะทำให้คลิปผมสูงขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆเป็นอันดับต้นๆเรื่อยๆทำให้ลูกค้าเห็นอย่างเช่นวีโก้เมื่อวานวีโก้ดำเขาบอกเขาเลื่อนไปเจอคลิปผมไม่ได้ search ชื่อเต็นท์อะไรเลยเลื่อนไปเจอคลิปผมแล้วก็เข้ามาจอง อันนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณลูกค้าอย่างที่ผมบอกคุณไม่ได้ช่วยผมซื้อ คุณไม่ได้ช่วยผม แบบว่ายังไงอ่ะคุณไม่ได้เปิดตัวอะไรด้วยซ้ำคุณแค่กดดูผมคอมเมนต์ไลค์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ช่วยแล้วนะยิ่งใครแชร์ต้องขอบคุณมากๆมันเป็นการช่วยเยอะจริงๆอันนี้ประเด็นหลักเลยขายแล้วเนี่ยขายหรือจองแล้วเนี่ยโทรมาคุยกันก่อนบางครั้งเรามีสต็อก บางครั้งเรามีแหล่งหารถ บางครั้งเนี่ย เราเรามีแบบ เรามีเรามีแบบเครือข่ายที่จะเอารถราคาแบบนี้มาได้อีกหรือบางครั้งลูกค้าบางท่านจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็มี บางคนอยากได้จริงๆโทรมานะฮะก็ประมาณนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้นะครับสำหรับ Camry คันนี้แล้วก็ Ford Ranger ลองโทรมาคุยอย่างที่บอกดู นะครับก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะขอบคุณที่สนับสนุนทางเราไม่ต้องบางคนเนี้ยมาถึงดูเฉยๆ จะเราจะให้น้ำหน่อยก็ก็ไม่เอาเกรงใจไม่เกี่ยวนะอันนั้นเป็น เป็นความต้องการของทางผมเองว่าคุณมาหาผมอย่างน้อย คุณต้องได้อะไรกลับไปบ้าง นะเพราะพวกคุณช่วยผมดูช่วยผมแชร์แล้วก็ที่สำคัญบางคนแนะนำลูกค้ามาไม่ได้เปิดตัวด้วยว่า เป็นใครมาจากไหน นะครับก็ต้องขอบคุณมาก วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ